นี่ค่ะซุปหน่อไม้ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้าส้มซ่าพาเซ่บมาละค่ะ วันนี้สมผ้ามานี่ค่ะพี่น้อง อย่างมืดๆได้จังหน่อยเขียวๆนี่ค่ะ เขียวๆคำๆนี่ค่ะสมสิพามาลาบเทาค่ะพี่น้องอันนี้สมใส่ในน้ำแล้วก็ต้มน้ำร้อนให้มันเดือดแล้วก็ลวกเทาละค่ะให้มันสุกค่ะ ค่ะเครื่องปรุงก็สิมี นี่ค่ะเครื่องปรุงสมใส่ข้าวคั่วค่ะ มีข้าวคั่วค่ะมีพริกป่นค่ะพริกป่นน้อยนึงค่ะ แล้วก็มีผงชูรสค่ะ มีปลาแดกค่ะ ปลาแดกแล้วก็มีน้ำปูค่ะ มีน้ำปูอันนี้สมป่นปลามาเรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้ตำป่นมาเรียบร้อยแล้วค่ะจังเอามาผสมกับในเทาเลยค่ะ ป่นปลาแล้วก็มีพริกหั่นค่ะพี่น้อง พริกสด ซอย สดซอยนะคะแล้วก็มีหัวหอยค่ะเป็นหอยเชอรี่ค่ะ หอยเชอรี่ต้มเรียบร้อยแล้วค่ะ มีมะเขือคืนค่ะมะเขือคืนซอยแล้วก็ มีมะเขือ มะแข้งค่ะมะเขือพวงค่ะ มีหอมหั่นค่ะมีต้นหอมผักชีแล้วก็มี ผักชีฝรั่งแล้วก็ผักแพรวค่ะในนี่ ก็มีตะไคร้ซอยค่ะมีข่าค่ะ มีหอมแดงค่ะ นี่ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องมีซ้ำนี่ค่ะ นี่ค่ะมีซ้ำนี่ วิธีลาบเทากะบางพื้นที่บางจังหวัดก็อาจสิบ่คือกันเนาะค่ะพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากเอาวิธีนี้ไปลองเฮ็ดเบิ่งกะลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อง่ายๆบ้านๆเฮาเลยค่ะ มาเลยค่ะมาลงมือปรุงกันเลยค่ะค่ะอยากนำปรุงกันเลยค่ะป่นปลาใส่ก่อนค่ะนี่ค่ะป่นปลา นี่ค่ะป่นปลาใส่ลงไปเลยค่ะ อยู่สวนคือเก่าค่ะพี่น้อง ป่นปลาใส่ลงไปเลยค่ะละลายน้ำปูไปเลยค่ะ สมใส่น้ำปูไปพร้อมค่ะซ้ำนี่ค่ะ เคยบ่ค่ะพี่น้องใส่น้ำปู ลองมึงเลยค่ะน้ำปูนี่ใส่ได้เกือบ แทบทุกเมนูค่ะ ใส่พริกป่นเข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะพริกป่น ผงชูรสค่ะ นี่ค่ะ ใส่ปลาแดกค่ะ ใส่ปลาแดกจัก2ทัพพีหน่อยนะคะ พริกสดค่ะ สดซอยลงไปเลย สดซอย มีหอมค่ะหอมซอย หอมใส่ลงไปเลยตะไคร้ซอยค่ะ เอ้ย ข่าค่ะโอ้หลงว่าตะไคร้อันนี้ตะไคร้ค่ะใส่ลงไปเลย มะแข้งค่ะ อันนี้มะเขือคืนค่ะพี่น้องใส่เลยค่ะ มะเขือคืน ใครมีหยังก็ใส่เลยเลยเด้อค่ะบักถั่วฝักยาวสมบ่มีค่ะมื้อนี้ หาบ่ได้ บักหอยค่ะหัวหอยใส่ลงไปเลย นี่ค่ะแล้วก็ต้นหอมผักชีหั่นค่ะ ผักแพรวใส่ไปเลยค่ะ หลายอย่างหลายแนวเนาะค่ะพี่น้อง หลายเลยค่ะ เครื่องหม้อพุ่นค่ะ สุดท้ายส้มใส่ข้าวคั่วค่ะพี่น้อง ข้าวคั่ว เริ่มไปเลยใส่ได้หลายจังหน่อยค่ะ คนก่อนค่ะจังหน่อยค่ะ นี่ค่ะซิมก่อนค่ะ ซิมอีกรอบนึง พอดีเลยค่ะมาค่ะมากินนำกัน มาเด้อค่ะเด้ออยู่ไทยอยู่ลาว ต่างประเทศค่ะมากินนำกันค่ะลาบเทาค่ะพี่น้องไปค่ะไป สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนจ้าส้มซ่าพาเซ่บมาละค่ะวันนี้ส้มพามากินลาบเทานี่ค่ะพี่น้อง ลาบเทาอีสานบ้านเฮานี่ค่ะ ใส่น้ำปูพร้อมค่ะ แล้วก็มีอัน ซุปหน่อไม้ค่ะมาแกมบ่เห็นแล้วเนาะพี่น้องมันตำค่ะอันนี้ นี่ค่ะมีซุปหน่อไม้มาแกมค่ะซุปหน่อไม้ก็ใส่น้ำปูด้วยค่ะแซ่บนัวค่ะค่ะ บ่แม่นว่าอวยเด้ค่ะน้ำปูนี่ใส่เข้ากันกับภาคอีสานอีหลีค่ะ มาค่ะมาแซ่บๆนำกัน ก่อนอื่นก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ส้มเฮ็ดคลิปต่อๆไปในเด้อค่ะอาหารอยากมืดๆดำๆแหน่จักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องลาบเทาค่ะ ผักเฮาก็มีหมากแข้งค่ะมีมะระขี้นกค่ะ หมากแข้งแล้วก็ หมากแข้งหรือว่ามะเขือพวงนี่ค่ะ แล้วก็ อันหมากแข้งขมค่ะมะแขว้งนะคะนี่ แล้วมีดอกอัญชันค่ะมีผักกระถินค่ะมียอดกระถินมีผักชีลาวค่ะ มี เพกาหรือว่าลิ้นฟ้านี่ค่ะ มีมะเขือค่ะน้อยนึงค่ะ ข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวห่อนๆเลยค่ะ นี่ค่ะ มาเด้อค่ะเด้อมากินนำกัน มาค่ะมา กินเลยค่ะบ่เว้าหลาย <laughs> ช่วงบ่ายๆค่ะสิค่ำแล้วค่ะ เต็มถาดบางใหญ่เลยเด้อค่ะพี่น้องเพื่อพี่เพื่อน้องเลยค่ะเห็นบ่ค่ะ เทามัน อ่อนๆเลยค่ะ มาค่ะมา นี่ค่ะซุปหน่อไม้ ผักกระถินค่ะ นี่ค่ะ หมากดินฟ้าค่ะ ขมดีค่ะ นี่ค่ะ สดเอาเลยคำใหญ่ๆเลยค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง โดนๆได้กินเทื่อนึงค่ะลาบเทา มาแข่งขมค่ะ สมซื่อ ขมค่ะค่ะ ไผบ่มักขมนี่กินบ่ได้เลยค่ะขมแห้ง ค่ะซุปหน่อไม้ ดอกอัญชันค่ะ มาแข่ง ค่ะพี่น้อง ซุปหน่อไม้ค่ะ ค่ะ แซ่บนัวเลยค่ะ นี่ค่ะ อยากเป็นคำๆนิดจังหน่อยค่ะใส่น้ำปู ซุปหน่อไม้ก็ใส่ได้ค่ะแกงหน่อไม้ก็ใส่ได้ แข็งขมค่ะ <laughs> ยำแตกป้อๆในปากเลยค่ะ หมากมะระขี้นก ของบ้านๆแนวนี้ล่ะค่ะแซ่บคัก ดอกอัญชันค่ะ กินแล้วติดใจ ค่ะ สดคำใหญ่ๆเลย เอาจะข้ามกันค่ะพี่น้อง ค่ะ ค่ะ ไปละค่ะ คลิปหน้าส้มสิพามาแซ่บมานัวใหม่ค่ะ ขอบคุณพ่อแม่ที่เขามาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ส้มซ่าพาแซ่บลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ